คือตัวนี้สีขาวนะครับปลั๊กเล็ก ปลั๊กของปลั๊กที่เข้าเครื่องนะครับ ปลั๊กที่เข้าเครื่องเป็นสัญญาณเซ็นเซอร์อะไรมาของเครื่องมาทั้งหมดก็คือเข้าปลั๊กนี้ ไม่ต้องสนใจปลั๊กอื่นเอาแค่ปลั๊กเดียวนะครับ นี่แหละวิธีง่ายๆคร่าวๆอย่างนี้แหละ เอาไปเช็คกันนะจะได้รู้ว่าหัวฉีดเสียไม่เสียยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ รถ Ford Ranger นะฮะคันนี้ลากมา สไลด์มานะสไลด์มาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด เพราะอะไร เพราะว่า เช็คไม่เป็นนะครับบอกตรงๆว่าเช็คไม่เป็นกล่องตัวเนี้ยคือซ่อมให้เสร็จแล้วซ่อมให้เสร็จแล้วลองให้เสร็จแล้ว ลองทุกอย่างให้เสร็จแล้วสตาร์ทปกติแล้ว แต่ว่าเอากลับขึ้นไปใส่สตาร์ทไม่ติด เพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะพาดูนะว่าการเช็คเอาเบื้องต้นก่อน ถ้ามันขึ้นพวกเนี้ยขึ้นพวก หัวฉีดวงจรหัวฉีดเนี้ย มาเช็คดู มาเช็คหัวฉีดดูว่าหัวฉีดช็อตหรือไม่นะครับวิธีเช็คนะวิธีเช็คเนี่ย ไม่ต้องไปถอดหัวฉีดไปเช็ค นะเช็คในกล่องก่อนเช็คในระบบมันก่อน เช็คในระบบมันดียังไงก็คือหนึ่งข้อดีของมันก็คือเราจะได้รู้ระบบสายไฟด้วย ระบบสายไฟเราช็อตไหมมันขาดไหมมีปัญหาไหมระบบสายไฟนะครับ สองก็เช็คหัวฉีดไปในตัวนะ มาเริ่มเช็คกันเราจะสอนวิธีเช็คนะครับเอาไปใช้กันได้ใช้งานได้เลยนะฮะ วิธีเช็คค่าโอห์มมัน ค่าโอห์มตั้งไปที่โอห์มนะ มิเตอร์ทุกตัวตั้งไปที่โอห์ม ทีนี้มาวัดหัวฉีด ฝั่งขาเนี้ย ฝั่งขาใหญ่นะจะเป็นของหัวฉีดทั้งหมดเลย วัดเริ่มเลย หัวหนึ่งนะครับหัวหนึ่ง หัวหนึ่งดูค่าโอห์มนะครับ ดูค่าโอห์มมันจะได้เท่าไหร่ หัวหนึ่ง หน้าสัมผัสไม่ดี วัดสลับขั้วหน่อย ปั๊บ ประมาณ200กิโลโอห์มนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ200กิโลโอห์มหัวหนึ่งได้200กิโลโอห์ม หัวที่สอง ได้เท่าไหร่วัดดู ในพวกนี้เป็น หัวที่สอง197 <coughs> ก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆช่างมัน แล้วก็หัวที่สาม หัวที่สามได้เท่าไหร่ คือใกล้เคียง200ครับโอเคก็197เท่ากับสูบ2หัวที่สี่ หัวที่สี่เท่าไหร่ นั่นไง นี่ไงดูค่าโอห์มสิค่าโอห์มเท่าไหร่ หัวที่สี่มันเท่าไหร่ หัวที่สี่ 0.6 โอห์มโอ้โห ช็อตกันนะครับ หัวที่สี่ช็อต เนี่ยวิธีเช็ค หัวฉีดไม่ต้องไปถอดไม่ต้องไปถอดไม่ต้องไปรื้อหัวฉีด อย่าเพิ่งไปรื้อนะเช็ค ในระบบมันก่อนอย่างน้อยเราก็ได้รู้ระบบสายไฟว่าสายไฟเราขาดไหม สายไฟขาดไหม หัวฉีดตัวไหนช็อตมันก็รู้กว่าที่เราจะถอดออกไปแบบถอดไปเช็คข้างนอกพอกลับขึ้นมาก็บอกว่าโอเคแล้วแต่ระบบไฟสายไฟเราขาดหรือระบบสายไฟเราช็อตอย่างเงี้ยมันก็รู้อันนี้ พอรู้ว่าหัวที่สี่ มันช็อตเราก็ถอดหัวฉีดออกมาก่อน ถอดปลั๊กหัวฉีดออกมา ถอดปลั๊กหัวฉีดนะครับ ถอดออกมา หัวในช็อตก็ถอดมันออกมาแล้วมาวัดใหม่ มันช็อตเพราะสายหรือช็อตเพราะหัวฉีดมาวัดค่ามันใหม่ <coughs> วัดขั้วใหม่นะครับ หัวที่สี่เอาใหม่ หัวที่สี่ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าหัวฉีดช็อต สายไฟไม่เป็นไรสายไฟไม่ขาดสายไฟไม่ช็อตหัวฉีดมันช็อตเอง นี่แหละครับวิธีเช็คง่ายๆอย่างนี้แหละ ง่ายไหมล่ะ จะได้รู้ว่าหัวฉีดในช็อต อันนี้ หัวนี้นะครับเขาเปลี่ยนเชียงกงมาก่อนที่จะซ่อมกล่อง ไม่ใช่เด็หลังจากซ่อมกล่องไปแล้วเขาเปลี่ยนหัวฉีดรอแล้ว พอตอนนั้นกล่องมันช็อตอยู่พอกล่องมันช็อตเอาไปใส่ หัวฉีดมันก็ทำหัวฉีดเสีย ทำให้หัวฉีดช็อตด้วย กล่องก็เสียด้วยหัวฉีดก็เสียด้วยครับ ก็ประมาณนั้นสุดท้าย ก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดเพราะหัวฉีดมันช็อตอยู่ ทีนี้ มาแก้ รู้แล้วว่าหัวไหนเสียหัวไหนช็อตแล้วก็แก้ตามนั้น แก้ตาม อาการนะครับ หรือว่าหัวที่สี่เสียแล้วก็ เปลี่ยนหัวสี่เลยนะครับหรือจะเช็คทั้งหมดเลยก็แล้วแต่นะครับวิธีหลักการง่ายๆก็อย่างนี้แหละนี่ปลั๊กหัวฉีดคือตัวนี้สีขาวนะครับปลั๊กเล็ก ปลั๊กของปลั๊กที่เข้าเครื่องนะครับ ปลั๊กที่เข้าเครื่องเป็นสัญญาณเซ็นเซอร์อะไรมาของเครื่องมาทั้งหมดก็คือเข้าปลั๊กนี้ ไม่ต้องสนใจปลั๊กอื่นเอาแค่ปลั๊กเดียวนะครับ นี่แหละวิธีง่ายๆคร่าวๆอย่างนี้แหละ เอาไปเช็คกันนะจะได้รู้ว่าหัวฉีดเสียไม่เสียยังไงกล่องมันเสีย มันกล่องมันช็อตมันทำหัวฉีดช็อตด้วยหรือว่าหัวฉีดช็อตก็กล่องเสียช็อตได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ
ท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับ pts-service ท่านสามารถทำได้ง่ายดังนี้นะฮะเพียงแค่ท่านสละทรัพย์ตามกำลังของท่านร่วมบริจาคตามตู้บริจาคที่ท่านสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าคนพิการนะครับ รวมไปถึง อาหารของเพื่อนร่วมโลกของเรานะทำไปเถอะครับอย่างน้อยโลกของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญมีกินมีใช้ตลอดไป ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ